ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีก็แอบถ่ายสามียังไม่ได้ขออนุญาตเขานะเนี่ย แต่บีก็ทำคลิปให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปถามสามีว่าสามีจะโอเคไหม จะให้บีลงไหม เพราะว่าบีแอบถ่ายเขา <laughs> ไม่รู้จะได้ลงไหมเนาะคลิปนี้ แต่ต้องรอดูนะคะว่าสามีที่รักจะอนุญาตบีหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาไม่ชอบให้บีแอบถ่ายเขาเลยนะคะ เออ อ่า วันนี้นะคะเขาก็ทำความสะอาด อ่า ถอนยงถอนหญ้ารอบๆที่จอดรถบ้านของเรานะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ หญ้าจะขึ้นเร็วมากๆนะคะ เจ้าของที่จอดรถบ้านก็ไม่เคยขึ้นมา อ่า ถอนทำความสะอาดอะไรให้เราเลยนะคะเพื่อนๆ ที่จริงมันไม่ใช่หน้าที่ของเราด้วยซ้ำไปที่จะต้องมาทำอะไรแบบนี้ แต่แฟนไม่ชอบนะคะ เวลาเห็นอะไรรกๆรุงรังนี่เขาไม่เอาเด็ดขาด วันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็จะช่วยกันเปลี่ยนน้ำยา อ่า เขาเรียกน้ำยาอะไรเนาะ บีก็อธิบายบอกไม่ถูกเหมือนกัน มันเป็นน้ำยาที่จะ อ่า ช่วยในการดึงสไลด์เข้าดึงสไลด์ออก แล้วก็เอารถบ้านขึ้น แล้วก็เอารถบ้านลงนะคะ มันจะต้องมีน้ำยาตัวหนึ่งที่จะช่วยดันเข้าไปในท่อ เพื่อที่จะดันให้ตัวรถบ้าน อ่า เขา บีก็ไม่ ไม่เข้าใจ อ่า อ่า ขบวนการของเขา แต่มันจะต้องมีน้ำยาตัวเนี้ยช่วยในการกระตุ้นนะคะเพื่อนๆ เออ อ่ะ พูดได้แค่นี้จริงๆ ความรู้ไม่รู้จริงๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นน้ำยาตัวนี้แหละที่บีกับสามีจะต้องเปลี่ยนวันนี้นะคะ ตอนนี้เราจะต้องทำการเอาสไลด์ของเราเข้านะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะดูดน้ำยาให้เข้าไปอยู่ในถัง เพื่อที่เราจะต้องดูดทำการดูดน้ำยาตัวเก่าออกนะคะ เราก็ต้องทำการดูซิว่าข้างบนสไลด์ของเรานั้นมีขี้ดงขี้ดินไหม หรือว่าเรา อ่า เคยไปทำ อ่า ทำนั่นทำนี่แล้วไปลืมอุปกรณ์อุปกรณ์เอาไว้ข้างบน อ่า ตัวสไลด์ของเราหรือเปล่านะคะ ก่อนที่เราจะเอาตัวสไลด์เข้านะคะเพื่อนๆ แฟนบีก็ขึ้นไปดู ส่วนตัวบีก็ขี้เกียจนะคะ ก็เลยเอาแค่กล้องขึ้นไปอย่างเดียว ตอนนี้บีกำลังทำการดึงตัวสไลด์เข้า แล้วก็แฟนก็กำลังจะช่วยดันนะคะ ให้ ให้มันเข้ามาแบบง่ายๆนิดนึงนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เขาก็ทำการดันอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละจ้ะ อืม
I better shut this.
ทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดีนะคะ เพื่อนๆ บีก็ต้องทำการปิด อ่า ตาข่าย อ่า เป็นประ- ประตูตาข่ายนะ เพราะว่าบีไม่ต้องการที่จะให้พวกมลงแมลงมันเข้าไปในบ้านนะคะ น้องโจซี่ก็อยากจะช่วยนะคะ ทำอะไรก็อยากจะช่วยไปหมดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้มันดีขึ้นนะ ช่วยให้มันวุ่นวายมากกว่านะ ก็เลยต้องโดนขังไว้ในบ้านนะคะ ตอนนี้ทั้งสไลด์ทั้งหมด แล้วก็ตัวแจ็คที่ อ่า ยกรถบ้านขึ้น แล้วก็ อ่า ย่อรถบ้านลงนะคะ เราต้อง ต้อง อ่า เอารถบ้านลงให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเราจะต้องอย่างที่พูดไปอ่ะ ต้องดูดเอาน้ำยาตัวเก่าที่อยู่ในท่อนะคะ ออกมา ให้หมดให้เข้าไปอยู่ในถังสีขาวแล้วเราก็กำลังทำการดูดน้ำยาเก่าออกนะคะเพื่อนเนี่ยแฟนบีกำลังปั๊มออกมานะคะแต่ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ปั๊มตัวนี้นะคะเราใช้ตัวสลิงนะคะดูดออกแทน นะคะเพราะว่ามันไอตัวที่ว่าเพื่อนๆเห็นเนี่ยตอนเนี้ยมันใช้เวลาในการดูดนานมากเพราะว่าน้ำยามันเหนียวค่ะเพื่อนๆมันไม่ยอมออกนะ บีกับสามีก็โอ๊ยไม่ไหวก็เลยต้องใช้ตัวสลิงที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเนี่ยตัวสลิงตัวเนี้ยดูดแทนนะคะเพื่อนก็แป๊บเดียวเสร็จแต่ส่วนสไลด์ที่อยู่บนที่นอนเนี่ยนะคะเราไม่ต้องเอาเข้านะคะเพราะว่ามันเป็นสไลด์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเราไม่ต้องดูดเข้าเพราะมันไม่มีน้ำยาที่จะช่วย ยี่ห้อที่ไอ้ยี่ห้อน้ำยาที่เราใช้ไปเมื่อกี้เนี่ยที่บีถ่ายไปเมื่อกี้นะคือเราใช้น้ำยาตัวนี้นะคะตอนนี้แฟนบีก็กำลังที่จะเอาน้ำยาตัวใหม่เข้าไปนะคะตัวเก่าเราก็ดูดออกมาหมดแล้วก็ต้องทำการเอาไปทิ้งนะคะผลสุดท้ายนะคะทุกคนหนึ่งแกลลอน น้ำยาตัวใหม่ก็เป็นอันว่าไม่พอนะคะเราทั้งสองคนก็เลยต้องทำการหยุดทุกอย่างเพื่อที่จะไปที่ร้าน AutoZone นะคะเพื่อที่จะซื้อน้ำยาเพิ่มอีกแกลลอนหนึ่งนะคะถังที่เราต้องใช้นี่น้ำยากี่แกลลอนที่เราต้องใช้ บีกับแฟนใช้ไปประมาณหนึ่งแกลลอนครึ่งนะคะเพื่อนๆก็ซื้อไปแค่แกลลอนเดียวเพราะเราไม่เคยไม่ค่อยได้เปลี่ยนแล้วก็จำไม่ได้มันต้องใช้กี่แกลลอนก็อย่างที่พูดไปหนึ่งแกลลอนครึ่งในการใช้แล้วก็เก็บเอาไว้นะคะอีกครึ่งแกลลอนเพื่อที่ถ้าเผื่อน้ำยามันมันรั่วมันไหลอะไรขึ้นมาเราจะได้มีสำรองนะคะเพื่อนๆบีกับแฟนก็เก็บไว้นะคะทุกคนอืม ตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนก็กำลังที่จะช่วยกัน ดันน้ำยาตัวใหม่เข้าไปในในท่อนะคะก็เราต้องทำการยกรถบ้านขึ้นแล้วก็ยกรถบ้านลงแล้วก็เอาสไลด์เข้านะคะแล้วก็เอาสไลด์ออกเพื่อที่จะดันน้ำยาตัวใหม่เข้าไปให้ให้อยู่ในท่อที่ก็เหมือนแบบออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆเพราะว่าในท่อณตอนนี้ก็คือไม่มีน้ำยา เลยนะคะตอนนี้ก็คือต้องเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงแล้วก็สไลด์เข้าสไลด์ออกหลายๆรอบนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็กำลังทำสิ่งนี้อยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวดูบรรยากาศไปแล้วกันเนาะ บีก็พยายามเอาอีกฝั่งทางในครัวนะคะเข้ามาแต่ก็ มันมีปัญหาติดขัดอะไรก็ไม่รู้ก็อย่างที่ว่าเราเปลี่ยนน้ำยาใหม่นะก็ดูเหมือนก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนอย่างที่พูดไปเราต้องเอาเข้าเอาออกจนกว่าที่เราจะแน่ใจว่าทุกอย่างมันเป็นปกตินะคะแฟนบีก็กำลังที่จะไปช่วยดึงเพื่อที่จะให้มันเข้ามา ง่ายๆนะคะแต่ก็นี่แหละค่ะก็ช่วยกันอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละค่ะ งานอดิเรกจริงๆนะคะเพื่อนๆก็มีความสุขดีนะคะในการดูแลรถบ้านของเรานะรถบ้านของเราคือบ้านนะคะเราเอาไปไหนไปด้วยถ้าถ้าบ้านเราพังขึ้นมานี่เราจะต้องไปเช่าโรงแรมอยู่ราคาก็แพงแล้วก็ อืม มัน อืม บีกับแฟนไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบการอยู่โรงแรมที่สุดนะ เพื่อน
Oh, sorry.
นี่แหละค่ะ เราทั้งสองคนก็เลยต้องรักษารถบ้านของเราให้ดีที่สุด
It's working.
เท่าที่เราจะทำได้เพื่อที่จะเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหา อ่า เอารถบ้านของเราเข้าอู่เข้าอะไรนะคะเพื่อนๆนี่
Very powerful.
<laughs> มันคือ มันคือชีวิตจริงในรถบ้านนะคะ มีอะไรที่เราจะต้องทำตลอดเวลานะคะ เออ ซ่อมนั่นซ่อมนี่ เดี๋ยวอันนั่นอันนี้พัง เดี๋ยวอันนี้ต้องการ อ่า การเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนอันนั่นเปลี่ยนอันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
What?
ชีวิตในรถบ้านพูดตรงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคน ใครคิดว่าเออเกิดมาใช้ชีวิตในรถบ้านก็คือกระโดดเข้ามาแล้วก็ อ่า ทุกอย่างจะง่ายไปหมดไม่จริงนะคะ บีขอพูดตรงนี้เลยว่าชีวิตในรถบ้านเนี่ยถ้าคุณซ่อมอะไรเองไม่เป็น ถ้าคุณไม่ ไม่ใช่คนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง มันเป็นชีวิตที่ยากมากๆ ขอพูดไว้ณตรงนี้นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงสุดๆนะคะ บีกับแฟนก็เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามันจะต้องมาเจอชีวิตในลักษณะแบบนี้ แต่เราทั้งสองคนก็เรียนรู้แล้วก็อยู่ไปกับมันนะคะ มีอะไรพังเราก็ซ่อม อ่า อะไรที่ต้องการ อ่า การเปลี่ยน อ่า ต้องเปลี่ยนต้องอะไรเราก็ทำกันเองนะคะ เพื่อนๆบอกตรงๆว่าการที่เราเอารถบ้านให้คนอื่นมาทำ คือแบบเอารถบ้านเข้าไปซ่อมหรือไปต้องไปทำนั่นทำนี่ต้องไปเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่อย่างเงี้ย
Okay.
มันแพงสุดๆนะคะ เราไม่ชอบแล้วเราก็ไม่โอเค บีกับแฟนก็เลยหัดทำอะไรด้วยตัวเองทั้งหมดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ อันนี้นะคะ บีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับการ อ่า จัดการเปลี่ยนน้ำยา อ่า ที่จะต้องแบบเอาสไลด์เข้าสไลด์ออกเรียบร้อยแล้วก็ต้องการต้องกลับเข้ามาในบ้านเพื่อที่จะเอา อ่า รถบ้านของเรากลับให้มันเป็นปกตินะคะ คือต้องเอาบาร์เอาอะไรขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ ก็เก้าองเก้าอี้ก็ดึงกลับมาที่เดิมนะคะ นี่คือชีวิตจริงในรถบ้านที่บีอยากนำเสนอนะคะเพื่อนๆ โอเค สำหรับคลิปนี้บีก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สำหรับอะไรที่บีพูดไปแล้วผิดพลาดหรือพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ